ชีวิตนี่วุ่นวาย มีเรื่องปวดหัวมากมาย ถ้าถึงเวลา เรากลับบ้านกลับช่อง ไปทำงานมาเหนื่อยๆกลับบ้านอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนสบายแล้วก็ ภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ ให้จิต ทำกรรมฐานนะมีวิหารธรรมให้จิตอยู่ในอารมณ์ที่เราอยู่แล้วมีความสุข ไม่นานจิตก็สงบ แล้วจิตมีกำลังนะไปต่อสู้กับชีวิตได้อีก ถ้าจิตไม่มีแรงแล้วก็เหนื่อยมากๆสู้ชีวิตไปมากๆเดี๋ยวก็เป็นโรคจิตโรคซึมเศร้า ทุกวันนี้คนเป็นโรคจิตโรคซึมเศร้ามหาศาลเลยนะ คนไทยเรานี่แหละไม่ต้องชาติอื่นหรอก ไอ้ฝรั่ง บางค่าที่เศรษฐกิจมันพังอะไรเนี่ย พิลึกพิลั่นพิกลพิการเยอะแยะเลยนะจิตใจ ถ้าเราทำได้นะจิตเราจะมีกำลังไปสู้กับชีวิตได้ดีแล้วถ้าเรามีสมาธิดีๆนะ เวลาคิดงานนะ จะคิดได้ดีนะ บางเรื่องงานยากๆเราคิดไม่ออก คิดไงเราคิดไม่ออกก็อย่ามัวแต่ไปคิดซ้ำซาก คิดแบบแมลงบินชนกระจก ไปเจอหน้าต่างกระจกแล้วชนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ตายเปล่า มาทำใจให้สบายสงบก่อน พอใจเราสงบนะมันจะเกิดปัญญา ไปแก้ปัญหาชีวิตหรือแก้ปัญหาการงานได้ดีขึ้น เพราะตอนที่จิตสงบนะใจเราจะไม่มีอคติ ไม่มีไบแอส เราจะมองอะไรได้ถูกได้ตรงมากกว่าคนซึ่งเขาไม่มีสมาธิ คนไม่มีสมาธิจะมองตามกิเลสไปเรื่อยๆแก้ปัญหาไม่ตก อันนี้เป็นสมาธิที่เราเอาไว้ใช้ พักผ่อนเพื่อจะได้มีกำลังไปทำวิปัสสนาก็ได้ ใช้พักผ่อนให้จิตมีเรี่ยวมีแรง เพื่อกลับไปสู้กับชีวิตก็ได้ เห็นไหมธรรมะไม่ได้มีแต่เรื่องต้องหนี บ้านเข้าวัดลูกเดียวนะ ธรรมะนี่แหละช่วยเราในการดำรงชีวิตได้จริงโดยเฉพาะเรื่องสมาธินะ ถ้าจิตเรามีสมาธิแล้วเราทำงานได้ดีเลยทำงานได้ประณีตได้รวดเร็วได้แม่นยำ